วันนี้บังริดมารีวิวพัดลม Zolele TF01 นะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือแกะกล่องกันเลย เนื่องจากว่าเขาห่อมาอย่างดีนะครับ ก็ใช้เวลานิดไม่รู้ว่าสินค้าจะตรงปกหรือเปล่า
ไม่
แต่ว่าก็ยังไงก็ลองแกะกันไปก่อน เดี๋ยวบังริดลองอ่านคุณสมบัติจุดเด่นของเขาก่อนนะว่าเป็นยังไง
พัดลมทาวเวอร์ TF01 ความแรงได้ถึง
ปรับ
3 ระดับได้ด้วยปุ่มเดียวไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายพัดลมแบบไร้ใบพัด
พัด
สามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุการที่นิ้วพลาดเข้าไปแหย่ในพัดลมได้ตัวเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย
ตัว
ดีไซน์สวยมินิมอลใช้ตกแต่งห้องได้ดี มีความสวยและเหมาะสม ใช้งานได้ทุกพื้นที่ของบ้านไม่เกะกะไม่เปลืองพื้นที่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็เอาออกมาจากกล่องเรียบร้อยนี่ฮะเป็นทั้งคู่มือทั้งฐานนะครับผมแล้วก็เอาฐานมาประกอบกัน ดังนั้นทำยังไงต่อครับตอนแรกมาริก็มึนอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงต่อยังไงนะครับ ต้องดูคู่มือนะฮะไม่งั้นก็งงๆครับเพราะว่ามันเป็นพัดลมที่ไม่เคย ใช้มาก่อนนะครับเป็นพัดลมใหม่สำหรับมาริจริงๆนะครับก็เลยงงก็ต้องดูคู่มือครับดูคู่มือแล้วก็ตอนแรกก็เหมือนจะเก็ตนะฮะแต่พอลองเอาไขควงออกมาเอาน็อตใส่มาดูเฮ้ยใส่ยังไงครับเนี่ยโอ้โหงงไปอีกโอเคแต่ว่าพอมาดูคู่มือใหม่อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับตอนแรกก็ใส่น็อตสองข้างก่อนนะเพื่อยึดฐานให้มันติดกันนะฮะระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมแล้วพอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขันน็อตให้แน่นครับแน่นขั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 นเข้าไปขันเข้าไปขันเข้าไปให้มันสุดโลกไปเลยครับพี่น้องครับขันเข้าไปเลยอีกครับขันไปอีกขันไปอีกพอโอเคแล้วก็อธิบายนิดนึงครับเนี่ยจุดสองจุดนี้ใส่ไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ทั้งสองฝั่งมันยึดแน่นก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราได้ฐานเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาต่อกับตัวลำต้นอ๋อไม่ใช่ครับตัว
นึกคำพูดไม่ออกเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยลำต้นหรือ
ตัวพัดลมนะครับผมแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปฮะ
ใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็ใส่
ก็ใส่น็อตเข้าไปครับใส่ให้แน่น
ทุกช่องที่ใส่ได้อะ
ทุกรูทุกมุมทุกอะไรอนูนะครับใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ขันขันขันให้แน่นนะครับผมอันนี้ก็ตัดนิดนึงครับเพื่อให้มันเร็วๆนะครับผมหลังจากนั้นพอใส่แน่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ขันให้แน่นเข้าไปอีกครับหลังจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
แล้วก็ได้แล้วครับผมพัดลมทาวเวอร์นะครับหรือว่าพัดลมหอคอยนั่น
เสียบปลั๊กสิครับรออะไรครับพี่น้องเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กสิครับต้องพันกันแกะๆแล้วก็เสียบเอ้ยกลัวไฟช็อตอ๋อไม่ใช่ครับมันหลวมครับผมโอเคหลังจากนั้นลองเปิด test ดูครับเฮ้ยใช้ได้นั่นเนี่ยโอ้โหแอร์มันเย็นนะมันเหมือนพัดลมแอร์เลยนะมันก็แบบเย็นๆหน่อยนะแต่ตอนแรกก็เปิดเบอร์หนึ่งนะครับโอ้โหพอเบอร์สองก็เย็นเข้าไปอีกเบอร์สามเย็นเข้าไปอีกอ๋อโอเคเบอร์สองอ่ะนี่เบอร์สองแล้วเบอร์สองแล้วเป็นไงเย็นไหมเย็นครับโอ้โหสุดยอดนะครับพอเบอร์สามเย็นเข้าไปอีกครับผมโอ้โหสุดยอดไปครับแต่ว่าจริงๆมันก็มี <coughs> จุดเด่นจุดด้อยของมันนะครับผมจากที่มันได้ใช้นะครับก็ตามวิดีโอก่อนนะครับ
รู้สึกว่าหน้ามันแคบไปหน่อยนะครับผมก็คือในบริเวณกว้างมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าในบริเวณความสูงเนี่ยมันกินขาดแต่ว่าถ้าส่วนบริเวณกว้างเนี่ยเหมือนกับเนี่ยบังริดหันหน้าเข้าหาตัวบังริดเองใช่ไหมครับบังริดก็จะโดนแค่เฉพาะตัวนะครับแต่ว่าโดนแขนฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะร้อนหน่อยแต่ว่ามันก็มีให้ปรับหมุนได้ด้วยครับพอปรับหมุนปุ๊บมันก็ได้ครับแต่ว่านั่นแหละฮะเรื่องอย่างเดียวคือหน้ามันแคบไปนิดนึงแต่ส่วนพัดลมโอเคครับส่วนตัวใบพัดก็จะกลางๆนะครับไม่ได้ถึงขั้นแรงมากนะครับผมก็ใช้งานได้ครับแต่ว่า ก็ต้องลองดูครับตอนแรกบริก็หาที่หมุน มันจะหมุนยังไงนะครับสรุปก็คือมันก็เป็นปุ่มเดียวแล้วก็กดได้รอบทิศทางเลยนะครับก็สามารถหมุนได้ในปุ่มเดียวเลยนะครับมันก็เก๋ไก๋ดีนะครับส่วนเรื่องดีไซน์นี่คือกินขาดครับเพราะว่ามันเป็นแบบดีไซน์แปลกใหม่นี่มีมินิมอลมินิใจกันดีนะครับผมแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับผม
เพราะว่า
นะฮะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับถือง่ายดี
เสียงที่ไม่ได้ดังมาก คือถามว่ามีเสียงไหมมันก็มีเสียงไม่ได้ว่าเงียบเลย
ก็มันรู้สึกเหมือนกับ เหมือนเชิงพัดลมแอร์นะ
ถ้าจะให้บริษัทให้คะแนนนะครับคะแนนเต็ม10นะอันนี้คือได้7ไหมครับพัดลมตัวนี้ Zolele TF01